สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ที่นำมาสรุปนะคะกิ๊กจะทบทวนเรื่องการ คำนวณภาษีนะคะ ยิ่งเป็นช่วงสิ้นปีแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือหากท่านใดนะคะที่มาชมคลิปนี้แล้ว และปีที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องเสียภาษีอยู่ที่ฐานภาษีที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเสียภาษีหลักหมื่นปลายๆจนกระทั่งถึงหลักแสนต้นๆนะคะ คลิปนี้กิ๊กมีไอเดียนะคะ เพิ่มตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีด้วยการทำประกันแบบบำนาญนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่ยังไม่เคยมีประกันแบบบำนาญนะคะ และต้องการตัวลดหย่อนภาษีเพิ่ม แล้วก็ให้ความสนใจกับประกันแบบบำนาญนะคะ คลิปนี้กิ๊กจะแสดงตัวอย่างการลดหย่อนภาษีด้วยเบี้ยประกันบำนาญ สองแสน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันในคลิปและรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณภาษีด้วยค่ะกิ๊กแนะนำช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้ในช่วงต้นก่อนนะคะ กิ๊กเป็นเจ้าของช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ช่องนี้ค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ นางสาวภาริตานุ้ยแดงค่ะ ตั้งใจทำช่องนี้นะคะ เพื่อสรุปเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการทำประกันในแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตนะคะ บางท่านก็เน้นลดหย่อนภาษีนะคะ บางท่านก็เน้นทำประกันสุขภาพนะคะ กิ๊กก็จะมีสรุปแผนประกันแบบต่างๆไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะคะ ชอบแผนไหนนะคะ ชอบความคุ้มครองยังไงอะค่ะ แล้วก็ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถแอดไลน์ค่ะ แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์สอบถามข้อมูลมาได้ค่ะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสนะคะสำหรับท่านใดที่มีตัวแทนดูแลอยู่แล้วก็สามารถนำคลิปค่ะ คลิปที่กิ๊กทำสรุปไว้ไปพูดคุยกับตัวแทนเพิ่มเติมได้ และหากท่านใดยังไม่มีตัวแทนดูแล และต้องการให้กิ๊กเป็นตัวแทนดูแลกรมธรรม์ของคุณ หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกิ๊กมาเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ค่ะ กิ๊กจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกเคสค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ กิ๊กเข้าคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเหมาะสมอย่างยิ่งค่ะสำหรับท่านที่ปีที่แล้วต้องเสียภาษีนะคะ เนื่องจากรายการลดหย่อนภาษีอาจจะยังไม่เพียงพอและยังไม่เคยทำประกันแบบบำนาญนะคะ แล้วปีนี้จะเริ่มวางแผนทำประกันแบบบำนาญนะคะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการวางแผนเกษียณนะคะ แล้วก็วางแผนเรื่องภาษีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เงื่อนไขของการทำประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ เบี้ยประกันที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ คำนวณจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท และหากท่านใดนะคะ ไม่มีประกันชีวิตสามัญส่วนแรกที่ลดหย่อนภาษีได้เต็มๆ หนึ่งแสน บาท คุณก็สามารถนำเบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะ ไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดนั่นก็คือรวมแล้วนะคะ เอาส่วนแรกมาชดเชยด้วยก็รวมเป็น สามแสน บาทค่ะและทั้งนี้นะคะ เมื่อรวมแล้วกับกลุ่มเกษียณค่ะ เช่น Provident Fund นะคะ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ เป็นกองทุนกลุ่มเกษียณค่ะ สูงสุดแล้วคุณสามารถทำรายการลดหย่อน รวมแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาทนั่นเองค่ะ กิ๊กลองคำนวณเป็นไอเดียให้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ถ้ามีเงินได้ประมาณสัก ปีละล้านสี่ล้านห้าเป็นต้นไปตกเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนประมาณ ถ้ามีเงินเดือนประมาณเดือนละแสนสองเป็นต้นไปค่ะฐานภาษีนะคะคร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสียภาษีถ้าไม่มีรายการลดหย่อนอย่างอื่นเลยนะคะ ก็เสียภาษีก็ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ กิ๊กคำนวณให้มี ส่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสูงสุดสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าส่งประกันสังคมด้วย เก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ไม่มีรายการลดหย่อนอื่นๆนะคะ สมมติฐานในที่นี้นะคะ เงินภาษีก็ประมาณฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้จะเป็นทางออกค่ะ กิ๊กคำนวณมาให้นะคะ ถ้าคุณลองตัดสินใจทำประกันแบบบำนาญด้วยเบี้ยประกัน สองแสน บาทนำไปลดหย่อนภาษีเพิ่มเติม โดยคุณอาจจะคำนวณรายการลดหย่อนภาษีต่างๆ ที่คุณอัปเดตขึ้นมาแล้วกับเงินได้อัปเดตของปีนี้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าตัวอย่างของเคสในวันนี้ค่ะ กิ๊กจะทำตัวเบี้ยประกันให้สามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มๆก็คือจำนวน สองแสน บาทนะคะ และหากคุณได้คำนวณเงินได้ของปีนี้ทั้งปีแล้วนะคะ แล้วก็คำนวณรายการค่าใช้จ่ายต่างๆ รายการลดหย่อนต่างๆของตัวคุณเองแล้วนะคะ แล้วเกิดต้องลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมด้วยการทำประกันแบบบำนาญนะคะ โจทย์ต่อมาที่คุณมักจะสงสัยแล้วก็มองหาคำตอบนั่นก็คือจะทำประกันแบบบำนาญแผนไหนดีนะคะ รูปแบบการทำประกันแบบบำนาญเป็นมีความสำคัญยังไงนะคะ กิ๊กตอบคำถามประเด็นนี้ก่อนนะคะ ถามว่าประกันแบบบำนาญนะคะ จริงๆจะเป็นตัวช่วยในการวางแผนเกษียณนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญแบบคงที่ในทุกๆปีนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากการลงทุนหรือกลุ่มเกษียณอื่นๆนะคะ มาช่วงที่อายุเริ่มจะเยอะขึ้นนะคะ ก็มองหาแผนประกันแบบบำนาญ เนื่องจากแผนนี้ค่ะ คุณสามารถกำหนดได้เลยค่ะว่าคุณจะได้รับเงินบำนาญในช่วงเกษียณนะคะ ปีละเท่าไหร่นะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการในการดำเนินชีวิตนะคะ ในช่วงที่คุณเกษียณหรือในช่วงที่คุณไม่ทำงานแล้ว กิ๊กตอบคำถามประโยชน์ของการทำประกันแบบบำนาญนะคะ สรุปคร่าวๆว่าสำหรับรูปแบบของการทำประกันชีวิตแบบบำนาญ กิ๊กถือว่าเป็นการวางแผนเกษียณที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าคุณสามารถกำหนดได้เลยค่ะว่าคุณต้องการรับเงินบำนาญในช่วงเกษียณหรือมีเงินบำนาญใช้ในช่วงเกษียณเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ คุณก็กำหนดไว้แน่นอนในวันที่คุณทำประกันไว้เลยค่ะ จะแตกต่างกับการลงทุนประเภทอื่นนะคะ ที่อาจจะมีผลตอบแทนสูงขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าภาวะตลาดดอกเบี้ยในตลาดค่ะและนอกจากประโยชน์ในการวางแผนเกษียณอย่างที่บอกไปค่ะว่าการทำประกันแบบบำนาญค่ะ เบี้ยประกันสามารถนำไปลดหย่อนภาษีช่วยให้คุณประหยัดภาษีมากขึ้นได้ด้วยค่ะ และโจทย์ที่คุณสงสัยว่าหากคุณสนใจทำประกันแบบบำนาญแล้ว แล้วจะทำแบบไหนดีนะคะ จริงๆในช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ กิ๊กจะมี playlist ประกันแบบบำนาญรูปแบบต่างๆนะคะ หากคุณสนใจแผนไหนนะคะ ก็อาจจะเข้าไปดูสรุปข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กแปะลิงก์ไว้แบบ ลิงก์แบบรวมสรุปแผนบำนาญไว้ให้คุณลองเข้าไปฟังนะคะแล้วลองเข้าไปเลือกดูนะคะเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์เลือกให้ตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุดค่ะแต่สำหรับคลิปในวันนี้กิ๊กกำหนดมาเลยค่ะว่าตัวอย่างในวันนี้คือสำหรับท่านที่ต้องการลดหย่อนภาษีด้วยเบี้ยประกันนะคะปีละ สองแสน บาท ตัวอย่างในวันนี้จะเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ กิ๊กเสนอเปรียบเทียบ สอง แผนนะคะ โดยสมมติฐานของกิ๊กก็คือท่านนี้ต้องการเกษียณอายุตอนอายุ หกสิบ ปี ก็เลยต้องทำงานไปเรื่อยๆจนอายุ หกสิบ ปี และต้องลดหย่อนภาษีอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีรายได้ประจำจนถึงอายุ หกสิบ ปี ซึ่งท่านนี้จะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปีนั่นเองแผนประกันแบบบำนาญ สอง แผนที่กิ๊กสรุปในวันนี้ค่ะ ก็คือแผนแรกค่ะ เก้าเก้าหกศูนย์ ค่ะ อีกแผนหนึ่งก็คือ แปดห้าหกศูนย์ ค่ะ สอง แผนนี้ค่ะ ก็คือให้คุณนะคะชำระเบี้ยประกันคงที่ไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีนะคะ และนะคะพอถึงอายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับเงินบำนาญนะคะ โดยทั้งสองแผนค่ะจะเริ่มได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีเท่ากันนะคะ เริ่มเท่ากัน แต่แบบแรกค่ะ เก้าเก้าหกศูนย์ คุณจะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี ไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และแบบที่สองนะคะ ก็คือ แปดห้าหกศูนย์ จะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ทั้งสองแผนนะคะ มีจุดเหมือนกันแตกต่างกันยังไงนะคะ คลิปนี้กิ๊กมีคำตอบมาให้ค่ะ ทั้งสองแผนสมัครได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ ก็คือสามารถสมัครทำได้นะคะ จนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี เบี้ยประกันคงที่นะคะกิ๊กอธิบายทีละแบบนะคะสำหรับแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ แผนที่หนึ่งนี้ค่ะ เป็นการทำประกันแบบบำนาญที่ให้คุณชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี และเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี นับรวมแล้วก็คือจะได้รับเงินบำนาญเป็นระยะเวลาตลอดอายุสัญญานั่นก็คือ สี่สิบ ปีนั่นเองค่ะเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะคะ จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน หรือว่าจำนวนเงินเอาประกันนั่นเองค่ะ ในเคสตัวอย่างในวันนี้เมื่อกี้กำหนดเบี้ยประกันมาเลยค่ะ ว่าต้องการลดหย่อนภาษี ต้องการทำประกันแบบบำนาญด้วยเบี้ยประกัน สองแสน บาทนะคะ กิ๊กก็จะคำนวณให้ลูกค้าค่ะว่าเบี้ยประกันที่ลูกค้ากำหนดมาว่า สองแสน บาทนะคะ ถ้าตัดสินใจทำบำนาญแผน เก้าเก้าหกศูนย์ จะได้ทุนประกันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และเมื่อได้ทุนประกันแล้วนะคะ กิ๊กก็เอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปคูณทุนประกันที่คำนวณออกมาได้ นั่นก็จะออกมาเป็นเงินบำนาญรายปีที่จะได้รับนั่นเองค่ะ และส่วนความคุ้มครองชีวิตของแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ แผนนี้ค่ะ ความคุ้มครองชีวิตหมายถึงว่ากรณีที่คนทำประกันหรือผู้เอาประกันนะคะ เสียชีวิต บริษัทประกันจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้อย่างไร สำหรับท่านที่ทำบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ หากเสียชีวิตในช่วงที่ยังไม่เริ่มรับเงินบำนาญนั่นก็คือกรณีทำบำนาญมาแล้ว แล้วก็เสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปีนะคะ บริษัทประกันจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้กับผู้รับผลประโยชน์นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันหรือมูลค่าเวนคืนณปีนั้นๆ แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า และกรณีต่อมาค่ะ กรณีที่เสียชีวิตในช่วงที่อายุ หกสิบ ปีไปแล้ว หรือว่าในช่วงที่เริ่มทยอยรับเงินบำนาญไปแล้วนะคะ แผนประกันแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ เนี่ยค่ะ จะคุ้มครองไปจนถึงอายุ หกสิบแปด ปีนะคะ นั่นก็คือคุ้มครองเมื่อคุณรับเงินบำนาญ ยังไม่ครบ สิบ ปีนั่นเองค่ะ และตั้งแต่อายุ หกสิบเก้า นั่นก็คือเมื่อคุณรับเงินบำนาญครบ สิบ ปีไปแล้วนะคะ ความคุ้มครองชีวิตแบบนี้ก็จะหมดลงนะคะ เรามาดูกันต่อว่าเคสในวันนี้เป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปี กำหนดด้วยเบี้ยประกันแบบบำนาญนะคะ ที่ สองแสน บาทต่อปีนะคะ ต้องการทำแผนนี้แผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ กิ๊กคำนวณออกมาแล้วว่าท่านนี้จะได้ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง บาทนะคะ และตัวเงินบำนาญที่จะได้รับนั่นก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันที่เอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสอง บาท ได้ออกมาเป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับตกอยู่ที่เงินบำนาญได้รับอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะคะ เคสนี้เริ่มทำประกันตอนอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ ด้วยเบี้ยประกันปีละ สองแสน บาท ถ้าทำตอน สี่สิบห้า ชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี คุณก็ต้องชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี เบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปนะคะ ก็ปีละ สองแสน เป็นระยะเวลา สิบห้า ปีรวมแล้วก็จ่ายเบี้ยไป สาม ล้านบาทนะคะ จ่ายเบี้ย สิบห้า ปี แต่ได้รับเงินบำนาญนะคะ ปีละประมาณ แสนเก้า เป็นระยะเวลาทั้งสิ้นตลอดอายุสัญญา สี่สิบ ปี นั่นก็คือตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เรามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะว่าผลประโยชน์จากเงินบำนาญเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปเป็นยังไงนะคะ เคสนี้จ่ายเบี้ยรวมไป สาม ล้านบาท แล้วก็จะได้รับเงินบำนาญนะคะ ปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด บาทนะคะ ตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี ไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี รวมแล้วนั่นก็คือ สี่สิบ ปีนะคะ กิ๊กคูณมาให้ค่ะ คุณจะได้เงินบำนาญของแบบนี้นะคะ รวมตลอดอายุสัญญาเท่ากับ เจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันที่คุณชำระมานะคะจำนวน สาม ล้านบาท ส่วนต่างของเงินผลประโยชน์จากเงินบำนาญของเคสนี้ค่ะเมื่อคำนวณแล้วค่ะ ผลประโยชน์จากเงินบำนาญที่คุณจะได้รับมากกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระไป คิดเป็นประมาณ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหก กพันสองร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองสำหรับเคสในวันนี้ค่ะ และกิ๊กคำนวณเพิ่มเติมหากคุณมีข้อสงสัยว่าแล้วทำแผนประกันแบบบำนาญถ้าเราไม่คิดเรื่องภาษี แผนนี้จุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ตอนอายุเท่าไหร่กิ๊กก็คำนวณมาให้ด้วยค่ะ เนื่องจากคุณจ่ายเบี้ยประกันไปจำนวนรวมนะคะ ก็คือ สาม ล้านบาทนะคะ จะได้รับเงินบำนาญปีละประมาณแสนเก้านะคะ จุดคุ้มทุนก็จะไปอยู่ที่ตอนคุณอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ ที่รับเงินบำนาญไปแล้วเป็นระยะเวลา สิบหก ปีนะคะ จุดคุ้มทุนของแผนนี้ตัวอย่างในวันนี้ก็อยู่ที่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะสำหรับเคสบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ เพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปี เบี้ยประกันปีละ สองแสน บาทค่ะ และถ้าให้พูดถึงข้อดีของแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ แผนนี้ค่ะ เปรียบเทียบกับแผนประกันแบบบำนาญในทุกแบบในปัจจุบันนี้แผน เก้าเก้าหกศูนย์ ค่ะ ตลอดอายุสัญญา ไอ อาร์ อาร์ สูงสุดนั่นเองค่ะ จุดเด่นของแผนนี้และเราไปกันต่อค่ะกับแผนบำนาญแผนที่สอง นั่นก็คือบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ ที่กิ๊กบอกไปแล้วว่า สอง แผนนี้จ่ายเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีเหมือนกัน นั่นก็คือทำตอน สี่สิบห้า ก็จ่ายเบี้ยประกันเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีเท่ากันนะคะ เบี้ยประกันเคสนี้กำหนดเท่ากัน นั่นก็คือปีละ สองแสน บาท จ่ายเบี้ย สิบห้า ปี นั่นก็คือเบี้ยประกันรวม สาม ล้านบาทเท่ากันเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง แผน แปดห้าหกศูนย์ นะคะ เมื่อคำนวณแล้วนะคะ ถ้าจ่ายเบี้ยประกันปีละ สองแสน บาทนะคะ จะได้ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ตัวนี้เมื่อเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับทุนประกันแล้วก็จะได้รับเงินบำนาญตกอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่อาจจะน้อยกว่าหน่อยนะคะ และนะคะ ความคุ้มครองชีวิตของแผนบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ นะคะในช่วงที่คุณทำประกันแบบบำนาญและยังไม่เริ่มรับเงินบำนาญคือความคุ้มครองชีวิตก่อน หกสิบ ปีสำหรับแผน แปดห้าหกศูนย์ แผนนี้นะคะ ถ้าทำตอนอายุ สี่สิบห้า กรณีเสียชีวิตนะคะ ความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ก็เอาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีนะคะ ไปคูณกับทุนประกันนะคะ ความคุ้มครองชีวิตนะคะ นี่ก็จะสูงกว่าแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ ค่ะ และความคุ้มครองในช่วงที่เริ่มรับเงินบำนาญไปแล้วก็คือตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ ตัวนี้ค่ะจะคุ้มครองให้จนถึงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ ก็นับรวมเงินบำนาญที่ได้รับมาก็ สิบห้า ปี จะยังมีความคุ้มครองชีวิตอยู่ และกรณีที่ทำแบบบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ แล้วเสียชีวิตในช่วงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นต้นไป แบบนี้ก็จะไม่มีเงินผลประโยชน์จ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์ค่ะจำนวนเงินผลประโยชน์ในช่วงความคุ้มครอง หกสิบ ปีจนถึงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ จะเท่ากับมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญนะคะ ที่ยังรับไม่ครบ สิบห้า ปีนั่นเองค่ะ กิ๊กก็จะมีตารางคำนวณไว้ให้ มาสรุปกันต่อเลยค่ะว่าการทำแบบบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ ของเคสในวันนี้เพศหญิงอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ ตั้งใจจะจ่ายเบี้ยประกันปีละ สองแสน บาท เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี นั่นก็คือ สาม ล้านบาท อย่างที่บอกไปแล้วว่าจะได้รับเงินบำนาญปีละประมาณ หนึ่งแสนแปดห ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ รับตั้งแต่อายุ หกสิบ ปี ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ช่วงนี้ก็ตลอดอายุสัญญาก็นับรวมอยู่ที่ ยี่สิบหก ปีนั่นเองค่ะ ที่คูณมาให้ค่ะว่าเงินบำนาญจะได้รับรวมคิดเป็น สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท และเมื่อเปรียบเทียบกับเบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปเป็นจำนวนเงิน สาม ล้านบาทนะคะ ส่วนต่างผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาของแผนบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ แผนนี้นะคะ จะได้รับมากกว่าเบี้ยประกันที่คุณจ่ายไปนะคะ คิดเป็น หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ และเมื่อคำนวณจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุน คุ้มทุนอยู่ที่ปีไหนนะคะ ให้กิ๊กคำนวณเพิ่มเติมให้ด้วยก็จุดคุ้มทุนอยู่ที่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีเท่ากันนะ กิ๊กสรุปให้อีกครั้งค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำประกันแบบบำนาญและปีที่ผ่านมายังต้องเสียภาษีอยู่ในฐานภาษีสูงๆนะคะ ปีนี้อาจจะวางแผนทำแบบประกันแบบบำนาญนะคะ เพื่อลดหย่อนภาษีอย่างต่อเนื่องไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีนะคะ แผนกิ๊กสรุปมาให้ สอง แผนเปรียบเทียบกันนั่นคือบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ และบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ นะคะ ด้วยเบี้ยประกันปีละ สองแสน บาท ท่านใดนะคะกำลังเปรียบเทียบแผนประกันแบบบำนาญอยู่ แล้วก็กำหนดไว้แน่นอนเลยว่าต้องการลดหย่อนภาษีด้วยเบี้ยประกัน สองแสน บาท กิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็คลิปนี้ช่วยให้คุณตัดสินใจในการเลือกแผนประกันแบบบำนาญนะคะ ที่ตรงตามความต้องการของคุณมากที่สุด สรุปให้อีกครั้งตอนท้ายคลิปค่ะ ถ้าเน้นผลประโยชน์จากเงินบำนาญสูงๆ ตลอดอายุสัญญา กิ๊กก็จะแนะนำเป็นแผน เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ เนื่องจากเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วว่าเราจ่ายเบี้ยประกันปีละเท่ากัน นั่นก็คือปีละ สองแสน บาท จ่ายเบี้ยประกันรวมก็รวมแล้ว สาม ล้านบาทเท่ากันนะคะ แต่แบบแผน เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ คุณจะได้รับเงินบำนาญมากกว่านะคะ ต่อ ต่องวดหรือว่าต่อปีนะคะ ตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ เก้าเก้าหกศูนย์ จะได้รับเงินบำนาญนะคะ ตกปีละประมาณแสนเก้า แต่แบบ แปดห้าหกศูนย์ ก็ตกประมาณแสนแปดนะคะ ก็ห่างกันประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะ ระยะเวลาของแผน เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ ถ้าตลอดอายุสัญญานั่นก็คือ สี่สิบ ปีนะคะ รับบำนาญ สี่สิบ ปี แต่ถ้าแบบ แปดห้าหกศูนย์ ก็คือรับบำนาญ ยี่สิบหก ปีนะคะ ข้อดีของ เก้าเก้าหกศูนย์ อีกหนึ่งแผนก็คือหากคุณนะคะทำประกันสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ซึ่งประกันสุขภาพในปัจจุบันก็จะคุ้มครองไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และแผนประกันบำนาญนะคะ คุณอาจจะทำให้เป็นสัญญาหลักนะคะ เพิ่มเติมด้วยเบี้ยประกันสุขภาพเข้ามา เพราะฉะนั้นสัญญาหลักนะคะ ต้องเป็นสัญญาที่ระยะยาวที่สุด ปัจจุบันนี้ก็คือแนะนำว่าทำแผนบำนาญ เก้าเก้าหกศูนย์ คู่กับแผนประกันสุขภาพนะคะ เนี่ยจะเป็นตัวเหมาะสมมากที่สุด แต่สำหรับจุดข้อดีนะคะสำหรับแผนบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ นั่นก็คือความคุ้มครองชีวิตนะคะ ในช่วงที่ก่อนอายุ หกสิบ ปี ก็ถือว่าคุ้มครองชีวิตอยู่ที่ จำนวนที่สูงกว่าแบบ เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ความคุ้มครองชีวิตในช่วงที่ทยอยรับเงินบำนาญไปแล้วค่ะ ก็ถือว่าคุ้มครองนานกว่าแบบ เก้าเก้าหกศูนย์ จะคุ้มครองชีวิตไปจนถึงอายุ หกสิบแปด ปี และเน้นรับเงินบำนาญยาวนะคะ ผลประโยชน์จากเงินบำนาญเยอะๆ แต่แผน แปดห้าหกศูนย์ ค่ะ จะคุ้มครองชีวิตไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ แล้วก็ได้รับเงินบำนาญสั้นกว่าหน่อย นั่นก็คือรับถึงแค่อายุ แปดสิบห้า นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ถ้าท่านใดมีประกันชีวิตนะคะ ที่มีทุนประกันสูงๆ คุ้มครองชีวิตสูงๆอยู่แล้ว คุณอาจจะไปเลือกทำ เก้าเก้าหกศูนย์ นะคะ ที่จ่ายเงินผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเงินบำนาญจำนวนเงินที่สูงกว่าและนานกว่า แต่หากคุณนะคะ ต้องการความคุ้มครองชีวิตไปด้วย วางแผนทำประกันแบบบำนาญไปด้วยนะคะ ก็อาจจะตัดสินใจเลือกแผนบำนาญ แปดห้าหกศูนย์ ค่ะ กิ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปที่กิ๊กทำสรุปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ หากมีข้อซักถามนะคะ ข้อติชมเพิ่มเติมหรือต้องการทำฟังคลิปเพิ่มเติมสรุปแผนใดนะคะ ก็แนะนำกิ๊กมาได้ค่ะ สอบถามแผนประกันเพิ่มเติมแจ้งเพศแจ้งอายุแจ้งปีพศเกิดมาได้ค่ะ กิ๊กคำนวณรายละเอียดและส่งให้พิจารณาค่ะ สามารถแอดไลน์แอดประกันขีดกลางลาเวนเดอร์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าอาจจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วกิ๊กจะมาทยอยตอบคำถามค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนท้ายคลิปนี้ วันนี้กิ๊กลาไปก่อน ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ สวัสดีค่ะ